ฝันเห็นไม้ขีดไฟ หญิงชายใดฝันว่าตนเองเห็นไม้ขีดไฟได้ใช้จุดไฟจนลุกไหม้ หายว่าจะเกิดปัญหาและมีเคราะห์หรือเกิดความเสียหายในการงานที่ทำอยู่ ช่วงนี้ไม่มีโชค ไม่ควรเสี่ยงทำอะไรใหม่ๆ และไม่ควรเสี่ยงโชคลงทุน ให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์เข้าวัดทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ